วันนี้บ้านใครฝนตกบ้าง ดู บ้าน Mr. กันฝนตกเยอะมากเลยนะ เห็นไหม บ้าน Mr. กันฝนตกเยอะมากเลย บ้าน Mr. กันฝนตกมาก ฝนตกเยอะมาก บ้าน Mr. กันนะ ตกเยอะมาก ฝนตกหนักมากเลย จังหวัดไหนฝนตก บ้านไหนฝนตก เมื่อกี้ฟ้าร้องด้วย เออ เมื่อกี้ฟ้าร้องด้วย ดูดิ ดูดิ นั่นน่ะ ดูดิ ดูดิ อือหือ ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย บ้าน Mr. กันฝนตกหนักมาก ใครฝนตกคอมเมนต์มาเลย ใครฝนตกคอมเมนต์มา